มื้อนี้เมนูตำหอยดองจ้าตั้งแต่เปิดช่องมาเป็นครั้งแรกนะคะสำหรับการตำหอยดองในช่องนี้ของเฮาเนาะค่ะก่อนอื่นก็ไปหมักซี่โครงหมูก่อนจ้าวันนี้จะย่างซี่โครงหมูแบบแซ่บๆนัวๆนะคะกินกับตำหอยดองจวดๆเลยจ้ามื้อเช้านี้เนาะค่ะได้ฤกษ์งามยามดีตื่นเช้าหญิงไปย่างเลาะตลาดซอย95จ้ะทุกคนก็เลยเจอหอยดองร้านแบบว่ากินนะจ้ะก็เลยสิพากันตำหอยดองกินแซ่บๆกับหญิงเปิ้ลเนาะจ้ามื้อนี้มาเบิ่งขั้นตอนวิธีการทำกันเลยจ้ะทุกคนแต่เปิดช่องมา2ปีกว่าสิ3ปีนี่เนาะจ้ะบ่เคยตำหอยดองลงช่องจักเทื่อดิหญิงฉันก็เพิ่งแม่นว่าตำมาทุกตำตำมาทุกแนวแล้วแต่ว่าเมนูเดียวที่ยังบ่ตำลงช่องนี้ก็คือตำหอยดองนะจ๊ะมื้อนี้ก็เลยครกแรกเลยเนาะจ้ะน้ำปลาร้าที่ใช้วันนี้นะคะที่เด็ดที่ใจขาดไม่ได้จ้าทางช่องของเรากินน้ำปลาร้ายี่ห้อนี้นะคะ
ก่อน วัน จ้า น่า ตั้ง แต่ เปิด
FC ถามเขามาหลายเนาะค่ะว่ากินน้ำปลาแดกหยังนะคะกินน้ำปลาร้าของครูนงเนาะค่ะสำหรับลูกค้าคนไหนสนใจสั่งซื้อนะคะกดที่ตะกร้าซ้ายมือเลยนะคะน้ำปลาร้าของเขาจะเป็นแบบว่ารสชาติกลางๆนะคะนัวนัวหอมไม่เหม็นไม่คาวนะคะแล้วก็ไม่เค็มโดดจ้าลองกดสั่งซื้อไปกินลองเบิ่งเด้อจ้าทุกคนรับประกันความแซ่บแน่นอนจ้าจังใดให้ได้สีนี่ตำแบบใดจังใดคือเจ้าใช้น้ำปลาร้าขวดนี้ขวดเดียวจบเลยจ้าทุกคนระหว่างที่เฮาตำบักฮุงอยู่นี่ย่างซี่โครงกับสุกพอดีเนาะจ้าย่างกินฮ้อนๆนะคะในหม้อทอดไร้น้ำมันกินกับตำหอยดองมาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะพากันได้อีหยังกินแลงเนาะค่ะคอมเมนต์มาบอกกันในเด้อจ้ารับชมเบิ่งคลิปวิดีโอเฮาจากจังหวัดใดอำเภอใดประเทศใดคอมเมนต์มาพูดคุยกันแน่จ้าตำหอยดองมื้อนี้แซ่บๆไม่ได้กินนานมากไม่ได้กินแบบว่า
ตำ ระวัง
4-5 ปีจนลืมหลังเลยก็ว่าได้เนาะตำหอยดองนี่หากินยากเพราะว่าอย่างตีหอยดองหาซื้อยากมากจ้าแต่น้ำปลาร้าของเรานะคะสะดวกสบายกดสั่งในโทรศัพท์แล้วก็รอรับที่หน้าบ้านได้เลยเด้อจ้าอย่าลืมกดที่ตะกร้าซ้ายมือจ้ะทุกคนน้ำปลาร้าครูนงสูตรเข้มข้นต้มยำทำแกงใส่ได้หมดขวดนี้ขวดเดียวจบครบทุกเมนูจ้าบ่รู้ว่าพี่น้อง FC พากันมากินบ่หอยดองเนาะค่ะส่วนตัวชอบแต่ว่าก็ไม่ถึงกับมากเนาะหญิงเพราะว่าเจอร้านที่อร่อยนี้ยากมากนะคะสำหรับหอยดองหาซื้อยากจ้าก่อนสิกินก่อนสิเปิดพิธีหญิงกสิมีถ่ายลงช่องนั่นช่องนี้เชะชะวิดีโอเอยรูปภาพเอยกว่าจะได้กินสำหรับคนเฮ็ดช่องเฮ็ดคลิปเนาะค่ะทุกคนฝากไปติดตาม
ฝาก
TikTok ของช่องกินนัวครัวบ้านๆด้วยนะคะทุกคนฝากไปติดตามฝากไปเบิ่งแย่งกันลงคลิปทุกตี 5ของทุกวันเหมือนกันทุกแพลตฟอร์มเลยจ้าแรกนะคะเอาคลิปลงในช่อง
ตอน
TikTok เนาะคนดูไม่ค่อยเยอะแล้วก็ทำผิดนู่นนี่นั่นบ่อยมากหญิงฉันก็เลยบ่ค่อยเอาลงแต่ว่าทุกวันนี้สิมาปั่นช่องแล้วก็จริงจังฝากพี่น้อง FC ไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกันในเด้อจ้าก็สำหรับพี่ๆเพื่อนๆป้าๆน้าๆลุงๆอาๆเนาะค่ะคนใดสนใจอยากสั่งซื้อน้ำปลาร้าก็กดได้ที่ตะกร้าซ้ายมือในช่อง
แล้ว
TikTok ของเฮาเลยเด้อค่ะช่อง TikTok ของเราก็ชื่อกินนัวครัวบ้านๆคือกันเลยจ้าสิได้น้ำปลาร้าไปกินแซ่บๆเนาะค่ะตอนนี้เหมือนมีโปรโมชั่นด้วยนะหญิงฟรีแล้วก็มีแบบเก็บเงินปลายทางสั่งไปโลดหญิงนั่งทากินอยู่เฮือนสะดวกสบายหลายทุกมื้อนี่มีบริการจัดส่งออนไลน์ทั่วประเทศเนาะจ้าพากันได้อีหยังกินแลงเนาะจ้า
ส่ง
บางทีทางนี้ก็ถือกะตันคือกันเด้หญิง แต่คิดหยังบ่ออกก็ตำบักหุ่งนี่แหละ แนวสิพาเฮาอยู่รอดเนาะจ้า จั๊วจ๊าดฟาดบึ้มซุมื้อ หญิงกินทุกมื้อทุกเว็นอีหลี อย่าบ่ได้เด้อ คันว่าเลิกให้กินตำบักหุ่ง วันนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ พากันเฮ็ดข้าวห่อแจกฟรีอยู่หน้าตึกจ้า ร่วมอนุโมทนาบุญอิ่มบุญอิ่มสุขด้วยกันเด้อค่ะทุกคน แต่ว่าคลิปนั้น คลิปแจกข้าวห่อนะคะ เดี๋ยวจะลงเป็นวันพรุ่งนี้ พยายามเร่งตัดเร่งทำคลิปให้พี่น้อง FC ได้เบิ่ง ให้มันเป็นสถานการณ์ปกติได้ทันท่วงที แต่ก็เฮ็ดบ่ได้หญิงเอ้ย ทั้งงานประจำเอย ทั้งงานทำคลิปทำช่องเอย ไหนสิช่องติ๊กต้งติ๊กต็อก ปักตะกงตะกร้า คลิปสั้นคลิปยาวอีกเนาะค่ะ ค่อนข้างจะอีลุงตุงนัง พยายามแบ่งเวลา พยายามจัดสรรเวลาอยู่ เดี๋ยวตัดคลิปแล้วแล้วจะมาพากย์เสียงแล้วก็อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อจ้ะ มื้อนี้ไปแล้วค่ะ มากินยั่วเว้านัวหัวม่วนส่ำนี้ล่ะค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกการสนับสนุนช่องน้อยๆ ช่องนี้ของเฮาเด้อค่ะ สำหรับสินค้าหรือว่าของที่เฮากิน สำหรับ FC แฟนคลับ พี่น้องคนใดสนใจอยากสั่งซื้อนะคะ ก็กดที่ตะกร้าซ้ายมือ หรือว่ากดที่หน้าช่องของเฮาได้เลยจ้า มื้อนี้ไปแล้ว ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีเด้อค่ะ